พาเพื่อนคนไทยมากินอาหารอินเดีย
ตื่นเต้นมาก
อาลูสโมซาหนึ่งก็ปานิปุริ butter chicken แป้งเปล่าๆ masala tea หนึ่ง
อยากกินแล้วหิว
เมนูแรกนะคะปานิปุริ มีมันฝรั่งมีถั่วแล้วก็มีซอสราดมาให้นะฮะนี่ให้มาสองน้ำนะคะน้ำสาระแหน่กับมะขามนะราดเข้าไปแบบนี้เลยฮะต่อไปเป็นน้ำมะขามลุย อืมมันมีความเปรี้ยวอร่อยมาก คนไทยลองชิมนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยเหมือนที่คนอินเดียพูดหรือเปล่า
นี่สาระแหน่ อร่อยต้องต่ออีกลูกอ่ะเอาลูกใหญ่สุดเลย เริ่ม ร้อน
ต่อไปสโมซ่าฮะข้างในก็จะมีอาลูแล้วก็เครื่องเทศต่างๆอยู่ในนี้ อร่อย ร้านนี้อร่อยว่ะแป้งโคตรอร่อยน้ำจิ้มเนี่ยคิดว่าคนไทยชอบเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีความเครื่องเทศขนาดนั้น อ่ะชิมเปล่าๆก่อน
โอเค อร่อย มันจะมีความเผ็ดนิดนึง
ต่อไปนะฮะก็จะเป็น butter chicken กับแป้งให้เยอะมากเลย ทำมันค่ะ ไก่นุ่มมากถ้าเพิ่มความเป็นมาซาลานิดนึงเริ่ม
ไก่นุ่มมาก